ตัวนี้เป็นด้านชุดคลัตช์ครับ ชุดคลัตช์ของรุ่น 3008 รุ่นใหม่เลยครับ สาเหตุที่ถอดออกมาคือมันจะหลวมมากครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะเนี่ยมันจะหลวมอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วถอดออกมา แล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องเนาะ และดูที่นี่คือมันไม่มี ลูกปืนไม่มีรอยสัมผัสนะครับเนี่ยครับ เนี่ยดูรอยนะครับ ลูกปืนคลัตช์ไม่มีเลยนะครับ แล้วมาถอดนี่ออกแล้วมันเห็นรอยเนี่ยมันน่าจะเป็นลูกปืนคลัตช์เดี๋ยวตอนเอาออกมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพยายามมาออกอยู่ยังไม่ได้ เพราะมันเบียดกันมันละลายมันแล้วครับตัวนี้เนี่ยเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องละลายเลย เดี๋ยวพยายามออกมาให้ได้ก่อนนะตัวนี้ดูว่าจะเป็นลูกปืนนะ ลูกปืนคลัตช์อ่ะมันทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะครับเดี๋ยว ต้องพยายามเอาเลื่อยพยายาม เฉือนออกนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันละลายติดหมดนะ งงที่ลูกปืนมันลงไปอยู่ข้างล่างอ่ะลูกปืนมันไม่ได้อยู่ที่อยู่ของมันเนาะ ตัวนี้ง้างออกมาได้แล้วครับเดี๋ยวเอาไขควงตอก เดี๋ยว ตอกนะครับ
ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ
เนี่ยลูกปืนอ่ะ มันทำไมไปอยู่ข้างล่างวะ ดูนะ ปกติมันต้องอยู่ในจานคลัตช์เนาะมันไปอยู่ข้างล่างอ่ะตอนนี้ ใช้ลูกดูดออก อัดเข้าเรื่อยๆ หมุน เอาละขึ้นแล้วครับตอนนี้ เนี่ยไม่เคยเห็นครับเพิ่งเคยเห็นนะครับเอาออกยากขนาดนี้เลย เพราะว่าเฟืองขับปั๊มมันละลายติดเลยครับนี่ ลูกปืนนะครับนี่นะครับลูกปืนคลัตช์เนาะ เนี่ย เฟืองขับปั๊มมันละลายติดเนี่ยนะครับ ซึ่งปกติแล้วมันก็น่าจะอยู่ในถ้วยคลัตช์เนาะ สปริงนี้ เนี่ยมันต้องอยู่ในนี่เนาะ ไม่รู้มันทำไมมันถึงไปอยู่ที่โน่นนะในนี่มันไม่มีเลยนะหลวมมากเลยครับ เนี่ยเราพอเรา ประกอบเนาะ ใส่เฟืองขับปั๊มเนาะแล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไป มันก็ไม่น่ามีปัญหานะตอนนี้ เนี่ยแล้วก็ใส่นี่เข้าไปเนาะ เรา ตัวนี้มันผิดพลาดตั้งแต่การผลิตนะครับขั้นตอนการผลิตนะดูระยะนี้มันฟรีมากนะครับ นี่ฟรีมากนะครับนี่ เดี๋ยวเราลองประกอบคลัตช์แล้วดูนะครับเดี๋ยว ดูนะครับตัวนี้ นี่ขันแน่นแล้วนะครับนี่ ถ้าแบบนี้ต้องหาแหวนมาลองนะครับ อันนี้มันผิดพลาดหลายอย่างนะครับนี่ ต้องหาแหวนลอง ถอดออกมาครับเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยระยะนี้เนาะ ต้องหาแหวนลอง เดี๋ยวนะ แหวนจะต้อง ไอ้ข้างในต้องใหญ่นะครับ ใหญ่ ที่ว่าเข้ากับ แกนนี้เข้าไปนะครับเข้าเหวี่ยงเนี่ย เท่ากับนี้ มันก็จะช่วยได้เนาะเดี๋ยวใส่เลยใส่แหวน ใส่แหวน ใส่แหวนอัดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันถ้ามันดิ้นได้นิดหน่อยก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้ามันดิ้นได้มากก็ผิดปกตินะครับเราต้องแก้ปัญหา นี่นะครับเดี๋ยวขันเข้าไป เนี่ยครับ นี่ขยับได้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยอันนี้ถือว่าธรรมดานะครับเดี๋ยวเมื่อกี้มันเกินไปนะ แหวนนั้นจะต้อง ใหญ่กว่าอันนี้หน่อยนะครับจะเท่ากับลูกปืน ต้องเท่ากับลูกปืนนะครับมันก็จะเข้าไปยันข้างในเนาะ ละขันแน่นเลยกันนี้